การซื้อขายของฝากนะครับช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ
ก็เป็นช่วงที่แบบว่าการขายของฝากหรือว่าการขายของอะไรก็ตามแต่นะครับคึกคักนะครับ
ครับ
ซึ่งสินค้าของฝากนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะผ่านไปยังจังหวัดยโสธรนะครับ คือไก่ย่างบ้านแคน ซึ่งในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดเผยว่ามียอดขายพุ่งมากกว่า สอง เท่าตัวครับ ไก่ย่างบ้านแคนนะครับนับเป็นตำนานเป็นความทรงจำของหลายคนที่การขายแต่ก่อนเวลารถทัวร์หรือรถวิ่งผ่านถนนแจ้งสนิท ถึงตำบลดงแคนใหญ่ จะต้องหยุดรถโดยมีพ่อค้าแม่ค้าจะถือปิ้งไก่ จะถือไก่ปิ้งนะครับมารุมล้อมขายรอบๆรถ หรือขายขึ้นรถทัวร์ถือปิ้งไก่เป็นไม้ๆขึ้นมาขายบนรถ แม้ปัจจุบันจะไม่มีการขึ้นไปขายบนรถทัวร์เหมือนแต่ก่อน แต่ด้วยความอร่อยระดับตำนาน ราคาบ้านๆไม้ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คัดสรรจากไก่พันธุ์พื้นเมืองและไก่พันธุ์เนื้อดี มาชำแหละผ่ากลางตัว ปรุงด้วยรสชาติพอดี หมักกว่า สาม ชั่วโมง หมักติดกับขอไปครับมามัดติดกับไม้ไผ่ย่างไฟด้วยเตาถ่านไฟธรรมชาติที่มีความร้อนพอดี โดยเฉพาะสูตรน้ำมันกระเทียม สดผักปรุงรสที่นำมาทาตัวไก่ เพิ่มความหอมชุ่มฉ่ำ รสชาติเข้าเนื้อ ค่อยๆย่างให้ไก่สุกได้ทั่วถึงตัว กรอบนอกนุ่มใน นานรับประทานถูกสุขอนามัย ทำจำหน่ายวันต่อวันไม่เก็บค้างคืน อย่างเช่นที่ร้านแม่มนไก่ย่างบ้านแคนนะครับ เป็นหนึ่งในร้านดังของบ้านแคน ซึ่งมีกว่า สี่สิบ ร้าน บอกกับทีมข่าวว่าช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ไก่ย่างขายดีมากกว่า สอง เท่า จากขายวันละ ห้าสิบ ไม้ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม้ และคาดว่าช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ถึงเดือนมิถุนา โดยเฉพาะวันงานบุญบั้งไฟ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคม จะมีนักท่องเที่ยวและชาวยโสธรกลับมาเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้แม่มนไก่ย่างบ้านแคนยังได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนและนักชิมทั่วประเทศ ต้องมากินไก่ย่างบ้านแคนให้ได้สักครั้งแล้วท่านจะกลับมากินอีกหลาย ๆ ครั้งแน่นอนครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาลิ้มรสไก่ย่างในตำนานสุดอร่อยไก่ย่างบ้านแคน บนถนนแจ้งสนิทที่ตำบลแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ
เคยทานกันไหมฮะ
ยังเลยครับผมยังยังไม่มีโอกาสเลยครับ
ยังไม่เคยทานเหรอ
อืม
ต้องไป